และอันปรุงแล้วครับ
ยัง
เอาตอน เอาตอนตอน
พักไปก่อนแหละ
อันนี้มักไว้กัน
ถึงเบิดก็เอามาใส่ไส้
ความ ไปเนี่ย
เอาเอาใจเอ๋ครับเนี่ยที่เขา
ฮะ ต้องการแบบ
ที่เป็นนั่นน่ะทีเด็ดของเปิดคืออยู่เนี่ย
อันเนี้ยกะ
ทีนี้กินน้ำพริกเนี่ย
ทีเด็ดของ
ที่เป็นขมิ้น เนี่ย เปิ่นก็นึกว่าจะเอาห้องไปเป็นวงเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเป็นวงมาเอามากำ
ใส่นี่ก็
ใส่ได้ยัง
ยังไม่ได้ใส่เตี้ยเดี๋ยวรอถึงสักกำมันจะ
นี่เตยเนาะ
แม่น เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจะมาพอถึงกำหนึ่งจะหั่นสองตี วางก่อนก็วางตีอันระยะที่
อืม
ให้เรียกผีเปิ่น
หมูนี่
เปิ่นมาสั่ง
ทำตามสั่งแล้ว
อืม
ฉันเพิ่น
ปะกะ
ไอหมูแห้งนะ
นี่กับใครกำลังจีได้เล่น โทรศัพท์ใช่ใช่ใช่ครับ
เขียงเนี่ยเขา
อืมเยี่ยมมากครับ
แล้วเดี๋ยวคนปิ้งมันเป็นของพ้น
อืมใช่
ถ้าเปิดมาวันพรุ่งนี้แบบตันแน่เอาหยุดเล่าไว้ก่อนแปลว่าใส่แค่เคี่ยวผอมเนาะ คนเท่า
ละ ก็
ตอกมันเยอะ
ได้แล้วเนาะ
จะ ตายเสียดายนะ
เยี่ยมมาก
เฮียนมากันมันไปหามันก่อนเพราะมันแบบพูดถึงว่ารถของสมัยแต่ก่อนนี่ก็มีจะใคร มันต้องใส่เครื่องมันแนวกัน
เออไป
ไปเนี่ยการกันมีลูกมีเต้าถึงกลับมาเหรอ
จะใส่น้อยเกือบน้อยหมด
นั่นมันแบบพูดถึงว่ารถของสมัยแต่ก่อนนี่ก็
เก้าโมงยังมีกาอาหารอ่ะ
อ๋อ
เอาเลย อืม
เข้าท่าที่ยุดเลย
พวกแตงผมก็แตง
อืม
รอปีนอย่างเดียว
นี่เขาเหมือนครับพี่เหมือนเหรอ
อืม
รอถึงจะได้ย้อนย้อนลง
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วมันแดงแล้วไม่เหลือง
นั่นตอนมาซื้อกันซื้อ
ไม่ได้บอกหมุนเน่าเลย ถ้าไป
เป็นไงนะ
ตั้งที่เขาได้ย้อนย้อนลง อืม น้ำมันแดงก็ไม่รู้
นั่นตอนมาซื้อกันซื้อ เรียกว่า ในโรงแรม